เราลองเชิงมวยกันดีกว่าไหม
มาสิมาสิ
ต่อยมวยดีกว่า
เอ้ยต่อยนี้เออ
ต่อยมวยดีกว่าต่อยมวยต่อยมวยอ่านักมวยทุกท่าน
เฮ้ย ยอมแพ้
อืม น้ำมะเขือเทศไงล่ะ กลายเป็นน้ำมะเขือเทศไง
น้ำมะเขือเหรอได้
อ่า
รอบละเท่าไหร่ รอบ
เออ
รอบละสามดีกว่าไหมรอบละสามแก้วอ่า
อ่า มาสิคู่เอกเลยอ่ะ
อ่าใครใครก่อนใครเปิด
ฉันเลยฉันยอมเปิดอ่ะคุณลุงมาคุณลุงกับ
เฮ้ยเอาเอาเอางี้ดีกว่าไหมเอางี้ดีกว่าไหมลงขันมะเขือดีกว่าใครใครแบบได้เยอะสุด
อ่า อ่า อ่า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 
อันนี้คนชนะ
นับแต้มไงอะ
คนคนชนะจะได้น้ำมะเขือของทุกคนนะคนละสามแก้ว
อ่า
สามสามสองสามสามเก้ารวมแล้วเป็นเก้าแก้วโอเคไหม
อ่าได้
โอ้สิบสองแก้วดีทั้งหมดเออใช่โอ้รวมเอ้ยรวมของตัวเองด้วยไม่รวมเก้าแก้วเก้าแก้วไม่รวมของตัวเองอะมา
เออ ใช่เก้าแก้ว อืม
คุณลุงต้องเออหัวก้อยอ่ะ
สองสอง
ต้อง
สองคนต่อยกันใช่ไหมแล้วก็เหลือคน
ใช่แล้วก็ชิงกับ
เหลือคนสุดท้ายอ่ะใครกับใครอ่ะอย่างเงี้ย
อ่านะใครจะเป็นผู้เปิดก่อนอะ ใช่ยกมือฉันขอเปิดก่อนอะใครอยากต่อยกับฉันหรือเปล่าอะแค่นั้นแหละ
อ่ะฉันเปิดได้มาฉันฉันจัดจัดไก่จอร์ดเอง
อ่า อ่า
อ่าใครก็ได้สัญญาณทีสิ
มันให้อย่าง
โอเคชอบต่อยเลย
ได้อะ
เอาละ
อ่ากรรมการ
โอเคนายจอร์ดด้วย
เตรียมตัว
จัดมากรรมการ
ชก
ใส่มาเลย เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย ผิด เฮ้ยบัตรไปจอร์ดเหรอจอร์ดเหรอหมอจอร์ด นี่ละสวย อืมอ่าอ่าเฮ้ยชิวเว้นพื้นที่กว้างเลยชอบดิอืมชอบกว่าพื้นที่เวทีมวยอีก เฮ้ยเชี่ยโดนอะไรวะ เฮ้ยเชี่ย สมาธิ ไม่ได้แล้วสมาธิไม่ได้แล้วขอใส่รัวๆแล้วกันจอร์จจะไปแล้ว อืม น็อกเอาพันช์ เข้ารอบไปชิงฮ่า จอร์จเท่ากับเสียน้ำแล้วนะ
เสียรับแล้วอะ
ได้แต่ไม่มีที่หนึ่งที่สองเลย
<laughs> ที่หนึ่งที่สองแล้วไว้รอบหน้าเดี๋ยวไปฟื้นฟูก่อน เอาล่ะนักมวยทั้งสองคน
เอาคือโลแกน
โรมาติกับโรแกนอะอ้าวโอ้คุณสติลุงบอกอะไรอะ
เมื่อนักมวยทั้งสองคนพร้อมแล้ว เริ่มชกได้ อืมโอแกนเอาเรื่องอยู่นะมาร์ตี้ก็จัดคืนแล้วจากวันนี้คนละหมัดสองหมัด มาร์ตี้อัปเปอร์คัตเข้าไปครับโลแกนเจอเขาเต็มหน้า โลแกนสวนขวาไปมาร์ตี้บล็อกได้ไหมได้ครับมาร์ตี้บล็อกแล้วโลแกน stun มาร์ตี้พยายามเล่นเหลี่ยมครับไม่ได้โอ้โหเจอโลแกนหันมา ยิงหมัดซ้ายขวาไม่เข้าครับมาร์ตี้การ์ดได้มาร์ตี้ยับขวาแล้วฮุกซ้ายเข้าไปฮะ วิ่งหลบมาใช้เหลี่ยมฮะมาร์ตี้ ถีบครับจังหวะนี้ อือหือฮุกขวาเข้าเต็มกรามสองหมัดครับ มาร์ตี้ฮุกซ้ายอีกสองฮะมาโลแกนบล็อกได้ครับหมัดที่สาม โลแกนบิดออกมามาร์ตี้ฮุกขวาและซ้ายเข้าไปโลแกนฮุกขวาคืนครับหนึ่งสองสามจังหวะนี้โลแกนได้ดี โลแกนตอนนี้กำลังเข้าได้เข้าเข็มครับมาร์ตี้โดนใส่อย่างเดียวโออัปเปอร์คัตอีกหนึ่งทีเอามาร์ตี้ได้ฮุกขวาคืนนะสองทีให้เป็นฮุกซ้าย มาร์ตี้ฮุกซ้ายสวนด้วยโลแกนฮุกขวา บล็อกได้ครับโลแกนอ้าวโอ้โหมาร์ตี้แพ้ครับจังหวะนี้
ตายสิ ปัตเตอรี่
อืม
ให้ตายสิ
จะได้น้ำมะเขือเทศฟรีซะแล้วโลแกน
โอ้ยยอมต่อยมวย
อืม
รีหรือเปล่าอ่ะโอ้ต้องเอานักมวยมาร์ตี้มาเนี่ยนักมวยมาร์ตี้ไม่อยู่อ่ะ
โอ้ยหมอนั่นฉันยอมเลยอะ
<laughs> ต่อยเท่าไหร่ก็เสียน้ำเขาอ่ะ
อีกนิดนึง อ่ะ มา
มาพร้อมแล้ว ขอสัญญาณหน่อยครับท่านกรรมการ
เอาละ เริ่มได้
เปิดก็อุ้ยเชี่ยโดนเบ้า
ครูใส่แล้วอ่ะ
อ่ะผลักออกไป
ครูฮุกขวาเอ้าครูฮุกขวาฮุกซ้ายฮุกซ้ายโอ้ยตายสิโดนอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮียโลแกนได้ แกนชอบเล่นเชิงเนี่ยว่ะ
นี่ไง
หักแล้ว
บอก นี่ไงโลแกนชอบจังหวะนี้ใช่ไหม
อุ้ยเขากันเก่งอ่ะ
มันต่อยในนี้มันทำเป็นตัวเอฟไม่ได้ต่อย
ใช่ใช่ใช่ ต้องต่อยอย่างเดียวใช่ไหม
เออใช่ละเออ ตาย
จังหวะนี้โลแกนชอบอุ๊เชี่ยเจอศอก
อืม สอง สองโคตรแรงอ่ะ
โอ้ย
อู้เน้นเน้นอ่ะ
ไม่สู้เลยนะเนี่ย
เน้นเน้น เอ้า
อ้าวทนพิษบาดแผลไม่ไหวหรือเปล่า
เอ้า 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 เสียอาการอะทำไมอาการไม่เห็นอ่ะ
เสียอาการต่อหน้าอย่างนี้จบไปครับพี่น้อง
โอ้ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เนี่ย หิวเหรอหรืออะไร
ตายสิ
เขาอ่อน
เสียน้ำมะเขือเทศกันแล้วอ่ะ
อ้าวจะได้น้ำมะเขือเทศฟรีทั้งเก้าแก้ว
ไม่สู้สตีเฟนจริง
อ่ามีใครมีใครอยากจะแก้มือหรือเปล่ามวยฉัน
เนี่ยชนะชนะได้
ฉัน
พนัน
ไปเก้าแก้วฟรีเลยเนี่ย
แก้มืออ่ะ
พนันสามแก้วถ้าแกอยากได้สามแก้วแกคืนน่ะแต่ถ้าแกไม่ได้แกก็เอาสามแก้วมาให้ฉันอีกน่ะ
ฉันแก้มืออยู่แล้วอ่ะ ฉันแก้มืออยู่แล้ว
ได้ถ้าแกแพ้ให้ฉันอีกสามแก้วนะถ้าฉันชนะแกเอาไปคืนสามแก้ว
ฉันไม่ยอมหรอกเนี่ยไอ้แค่สามแก้วนะ
<laughs> ได้เลย
ฉันจะไม่อยากยอมเสียนะคุณลุงต้องโดนฉันคืน
จัดมา
เอาละฉันต้องการสัญญาแล้วล่ะ
เอา เตรียมตัวเริ่ม
เฮ้ยว้าวนี่จังหวะแรกสวย อืม
บอกเก่งจริงเลยคนนี้
อืม โดนแล้วกูใส่คืนได้บล็อกก็ต่อย บล็อกสวย สวย ได้คืน อุ้ยไม่ต้องคืน ใส่ สวยบล็อกต่อย นี่ไง หืมไปไหนโอ๊ย บล็อกสวน บล็อก headbutt ต่อย บล็อกต่อย อุ้ยเชี่ย อืมเกือบแล้ว เบ้าไม่เอาไม่ทำ ถีบได้สวย บล็อกสวย โอ้ลืมบล็อก บล็อกสวย เชี่ยว้าวว้าวว้าว อย่าว้าวเยอะ
อ้าวย้อนอาการออก
<laughs> โอ้แต่ใหญ่ก็ไอ้จอร์ดหกแก้วเลยเว้ย โอ้ยอิ่มน้ำสำราญสิบสองแก้วฟรี
เลือดล้นหรือเปล่าอ่ะเออ
ติดอีโมยังไง
ยังยังไม่เข้าเขียวยังเลยด้วยซ้ำไอ้จอร์ด
ตายสิทำไมฉันรู้ว่าฉันต่อยเยอะแล้วคุณดูกันเก่งเกินไปอ่ะ
<laughs> เอาล่ะมีใครจะแก้มือไหมอ่ะ
ใครจะไปสู้กับ ใครจะไปสู้กับคุณลุงอ่ะ
ต่อยมวยได้อย่างชอบเลยล่ะ
ตายติดอีโมตลอดเลย
แก้มือไหมโลแกน สาม
เอาก็ได้ก็ได้มา
สามแก้วนะเลี้ยงผึ้งได้ตั้งเยอะนะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยววันหนึ่งรอรีเขียวแป๊บนึงถ้าแกแพ้รอบนี้แกเสียเป็นหกแก้ว
แก้วละห้าเอง
ไม่มีปัญหา
อ่า <laughs> กูจะอย่างชอบเลยต่อยมวยเอาน้ำเนี่ย
<laughs>
หาให้สัญญาณหน่อยกรรมการ
อ่าพร้อมนะ
พร้อมยังอ่ะ
สามสองหนึ่งเริ่ม
อ่าเอาเลย เอาเขี่ยวิ่งลุก
เราดูเชิงกันหมดแล้วอ่ะ
ถีบเลยจากว่านี้
โอ้
อืมอ่ะเขี่ยเอาคืนแล้ว
โอ้โหโรแกนอุ้ย
เฮ้ยเขี่ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะมันมองไม่เห็นนะ มันมองไม่เห็นวะ
อื้อหือเน้นเน้นน่ะ โอ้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  โอ้โอ้เลือดไหลแล้วอ่ะ
จะวิ่งไปไหน
เด็ก <laughs> เฮ้ย
โอ้ยดูสิ คนแก่เขามีเทคนิคป้องกันเยอะ
ให้ตายเถอะ
คนแก่เขามีเทคนิคป้องกันเยอะเกินไปอ่ะ
พูดทีแรกก็จะเสียเนี่ยเอามามาร์ตี้แก้มือไหม
น้ำน้อยนี่
น้ำน้อย
ที่เราเลยอ่ะ
กูจะได้ฟรีกี่แก้ววะเนี่ย
เท่าไหร่แล้วหกหกหกสิบห้าแก้วแล้วอ่ะโอ้
สิบห้าแก้วแล้วนะโอ้ ไม่ต้องไปปลูกแล้ว
ไว้ไม่พอหรือเปล่าไม่รู้เลย
มามีใครจะแก้มือไหมเสียเยอะนะเมื่อกี้
เปลี่ยนเป็นบาเชได้หรือเปล่าอ่ะ
มาเชโอ้โหมาเชได้
อ่าได้หรือเปล่าอ่ะ
อยากลองกัน ได้เลย
หมัดมวยอ่ะไม่สู้แต่มา นี่อ่ะสู้นะ
นั่นมะเขือมา อ่ะมาเชเต้
มา
เออปืน
สามแก้ว
สามแก้วอ่ะจัดไป
ยิงยิงยิงคนละฝั่งยิงคนละฝั่งให้สัญญาณ เห็นนะพร้อมนะทั้งคู่นะ ปืนยิงไอ้นี่อะไรนะสามสองเริ่ม โอ้โห สองสามไม่หมดเปิดก่อนได้ปูด เปิดก่อนได้ปูด
เหมือนก่อนได้ปูด โอ้ได้กี่แก้วไอ้จอร์ดวะเนี่ยเก้าแก้ว
ตาย
ยังไม่
โอ้ยเขาไหวก็แก้มือ
แกมืออีกโอ้ สิบสองแก้วแล้วเนี่ย
เอาเอา
ไหวนะนี่โอ้โหเอาแก้วเลย
เก้าแก้วเลยจอร์ด
นี่มันปลูกมะเขือไม่ได้ใช้กิน เล่นผู้ใหญ่ เอาเอานะ
เสียเวลาปลูกมะเขืออีก เอาสัญญาณ
ยิงขึ้นฟ้านะสามสองหนึ่งเริ่ม
เฮ้ยโดนแล้ว
เอาเฮ้ยโดนเปิดแล้ว
เอา เสียนะเสียนะ
โอ้ยเหี้ยโดน
ทอง
เสียนะ
ก่อน
สอง
เหี้ย
เออ
จะเอาพี่ต่อโชว์พี่ต่อ
มา มา อ่ายังมีเหลี่ยมอยู่ เหลือหกแก้วไหมจอร์ดมา
เหลือเก้าแก้วอ่ะไม่ได้หกหรือเก้า
อ่าโอเคเดินนะสาม
หกนะเก้านะ
สองพร้อมนะสามสองหนึ่งเริ่ม อ้าวเดี๋ยวโดนเปิด
จอร์ดโดนก่อน
สองแก้ว
เก้าเหมือนเดิม
กลับมาสิบสองกลับมาสิบสองแก้ว
เอามีดีเอา
ได้ยัง ยังไง
มา
อ้าว
โอ้ยเอาเลยไอ้ตาย
แมตช์นี้อุทิศแด่ฟางหยาง
มา
อ่าสามสองหนึ่งเริ่ม
จอร์ด
อ้าวเอาไป
อืมอ้าวเสียอีกจอร์ดเสียอีก จอร์ดเสียอีก
เปิดก่อนได้เปรียบ
อันนี้เดิมพันไหมหรืออะไร
เริ่มเดิมพันเดิมพัน
เดิมพันจัดไปมาตี้แกติดชั้นสามแล้วโอเค
นับ
อ่ะเต็มตัว
อุ้ยอุ้ย
เอาเสียหลักเอา
เจ็บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หัก
เฮ้ยอุตส่าห์ได้สวนละทีนึงแหม
ปัดลมปัดลมไม่ได้ไปหรอก
อ่ะ ไปจอร์ดต่อไหมจอร์ด
ได้คืน คืนทุนแล้วสบายแล้ว
เออตอนนี้มาร์ตี้โละแล้วใช่ไหม
โคตรแล้ว
เหลือจอร์ดสิบสองแก้ว
จับสิบสิบห้าสิบพ่อใหญ่สิบห้าแก้วนะ
โอ้เท่าไหร่สิบสองเลยสิบห้า
ห้าสิบห้า
โอ้ย
โอเคสัญญานะ
อ่าสัญญาณสัญญาณ
ระวัง
เฮ้ยเชี่ยโดนตบ
อ่าใครโดนก่อนอุ้ยใหญ่โดน
อ้าวอ้าว
เย้
อ๋อ
ย
อันนี้เริ่มฟันพร้อมกันแล้วนะ
เกี่ยวปะ
โอ้ไม่ต้องรีอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องรีอ่ะ
เยอะจังหวะนี้ใครเดินก่อนเนี่ยเรียบร้อยเลยอ่ะ
เตรียมตัว
ฮ่าฮ่าเรียบร้อย จังหวะนี้ใครเริ่มก่อนก็เรียบร้อยเลย อืมอุ้ยบอกจอด มา
เอาละเตรียมตัว
นี่นะผีพนันน่ะเป็นอย่างนี้แหละ
เราฟังสัญญาณปืน
อ้าวจอร์จหลบได้ทีนึงแต่ว่า
หลุดหลุดเอ้ย
เฮ้ยโดนดัน
จอร์จได้ฟันเรียบร้อย
เอ้ยเอ้ย อ้าวได้นะ
เฮ้ยตายสิ
อ่า เหลือสิบสองแล้ว
โดนโดน
เหลือศูนย์อ่ะ
มา
โดนฟันขาไป
เอาละเตรียมตัว
เอ้าเอ้า
อุ้ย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 
เอ้า
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยจะไปตายวะ
เรียกกันนะ
อ๋อต้องกันสินะอ๋อมาโอเค
เหลือเก้าแล้วนะเหลือเก้าแล้วนะรีรีให้หน่อยอ่ะ
โอเคโอเค
อ่าดีฮะ
ส่งคอ อ่าโอเค
เตรียมตัว
เอา เอา
เหี้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้
แม่งเสียพี่ไอ้เหี้ยดีหลายรอบแล้ววะ
เนี่ยช็อตลุ้น
เฮ้ย
หกแล้วผู้ใหญ่ไปดีกว่าเปลี่ยนดีกว่าคัตเติ้ลแบนดีกว่านะ
คัตเติ้ลแมนธรรมดาใช่ไหม
นี่ใช่แล้วอะเรามาอยู่ฝั่งสองฝั่งนี้เลยอ่ะ
ยืนเฉยๆหรือว่าขยับ ไปไปมา
พร้อมนะทั้งคู่พร้อมนะ เอานะ เริ่ม
อืม สีแดง โอ้โห ปืนไม่สู้
เรือสามแล้วอ่ะ
โอ้ ได้เปลี่ยนกติกาไปเรื่อยๆแหละถ้าฉันหมดเมื่อไหร่แกก็มาต่อยฉันต่อ
อ่า
<laughs>
นะนะพร้อมนะ หนังอินเดียหนังอินเดีย โอ้โห
หนิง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 
ไกลขนาดนี้ หนังอินเดีย ล้มล้มล้ม
อุ้ย
ล้มแรงหมดแรงหมดเป้านิ่ง โอ้ยเจ็บ เป้านิ่ง
ล้มแล้วก็ตาย
เป้านิ่งเป้านิ่ง
เนี่ยใช้แรงด้วยธนูเนี่ย
คือใช้แรงเกินไปอ่ะ
ไปเล็งค้างอะสิ
เอาใหม่คือเอาใหม่อ่ะ
อืม เดี๋ยวเขียวจะรีได้
โอเคนะ
ดีไหมให้ดีไหม ดีได้นะ
ไม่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  โอ้แก้วใช่ไหมเจ้า
ไม่ใหญ่พร้อมเปล่า
พร้อมแล้ว
อ่าโอเคนะสามสองเริ่ม หนังอินเดีย
อื้อหือ
อ๋อ